skill การตัดยาง การติดนะครับ ให้มันพอดี เป๊ะ ไม่ต้องใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เพราะว่า อากาศน่าจะแห้งพอ
ต้องรู้ให้ได้ว่ามันคือตัวอีหยัง
ไก่ของข่อยตายเมื่อเช้า
มีขุยมีขุย มีขุยกาว
มันต้องเป็นโตเดียวกันแน่ๆ
มีขุยกาวลอกนั่น
หรือว่าจะเป็นฝีมือเจ้าแม่ทองหูฮึ
เว้าไปทั่ว เจ้าแม่ มีอิทธิฤทธิ์อยู่ในลำน้ำของที่ขึ้นมาอาละวาดฆ่าหมูฆ่าไก่เฮ็ดหยัง
มีกาว
คันบ่แม่นเจ้าแม่ทองหูถ้าจังซั่นมันก็ต้องเป็นฝีมือ
เก็บขุยกาวนะ
ฝีมือไผ ผีปอบ ต้องแม่นปอบแน่ๆไก่ข่อยถึกควักเครื่องในหายเกลี้ยงทุกโตเลย
เล็กๆน้อยๆไม่เป็นไร
มันจะเป็นผีหาตัวไหน
GTX ตรงกลาง
กูก็ต้องจับตัวมันมาให้ได้
แปลกนะ ถ้าเกิดว่าเป็นงูก็คงกินเหยื่อเข้าไปทั้งตัวไม่เหลือซากเอาไว้ หรือว่าถ้าเป็นเสือเนี่ยก็คงลากเหยื่อไปกินที่อื่น แต่เนี่ยควักกินแต่ไส้
ย่านบ่แม่นสัตว์เดียวๆเด้ที่ตาย ตอนนี้ชาวบ้านเนี่ย
กิ้งสี่รอบ
กลัวว่ามันเนี่ยสิไปกินตับกินไส้ของมันน้ำเลย
สี่รอบ
ผมอยากไปดูให้เห็นกับตาว่าซากไก่กับซากหมูของกำนันเนี่ยจะเป็นเหมือนซากไก่ของทองนิลหรือเปล่า
ได้
โอ้ยป่านเนี่ยเพิ่นเนี่ยทิ้งไปแล้วหมอ เพิ่นสูนเพิ่นเครียด โกรธเป็นฟืนเป็นไฟว่าแม่นหมูอย่างเดียวที่ตาย
ยางบุกกิ้ง
ไก่ส้นตัวโปรดของเพิ่นเนี่ยก็ถูกกินไส้นั่นแหละ
ชั้นเดียวเลย
เออที่นี่เริ่มชักจะไม่ปลอดภัยแล้ว เรากลับกรุงเทพกันเถอะครับหมอ
ถ้าลุงจันดีจะกลับก่อนผมก็ไม่ว่าอะไร แต่ผมอยากจะอยู่ที่นี่เพื่อพิสูจน์อะไรสักหน่อย
คัตเตอร์ลงอาคม
พิสูจน์อะไรครับหมอ
กรีดครั้งเดียวเบ็ดเสร็จ
ก็อาจจะ เป็นความจริงที่
ถ้าไม่สวยก็
ชาวบ้านนาคอยกลัวกันอยู่สิ
รอบเดียวไปเลย ใช้รอบเดียวจริง เออ ขาดไหมครับ ลองว่ากันนะขาดหรือเปล่า
น้าบุญเรือนอาการเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแล้ว
มันยังเหลือขอบอยู่
สมุนไพรของนายเชียงสอนไว้ได้หลาย
สองครั้งนะ
น้าบุญเรือนไม่ได้กินยาที่ผมให้ไปหรอก
เหลือขอบ
อีแม่บอกกินยาหมอฝรั่ง หัวเนี่ยเก่งค่ะจังไหนก็ไม่ยอมกิน
ถ้าน้าบุญเรือนอาการยังไม่ดีขึ้นผมจะพาไปที่สุขศาลาดีกว่า ผมจะได้ตรวจให้ละเอียด
มันโดนโต๊ะไหมรอบนี้ขาดแน่
สมุนไพรชาวบ้านผมแล้วแน่มันไม่ช่วยรักษาให้หายขาดหรอกนะ
โดน อันนี้กระดาษรองอยู่2ชั้น ถ้าโดนก็วิว
ยาแม่อาจสิบ่แม่นหมอฝรั่ง แต่ยาแม่ก็เป็นที่เพิ่งของไทบ้าน ทุกฮอดเพศภัยทุกอย่างในหมู่บ้านยาแม่ก็ซอยพวกเขาได้ทุกเทื่อ
อันนี้คิดว่า 90% ขาด คนหนักมาก
ถ้าหมอบ่เชื่อก็กลับไปโลด
ใจเย็นๆก่อนคือ
ปึ๊บนี่
ผมถามเพราะว่าหวังดีนะ
ขาดไหม
นี่โต๊ะเป็นรอยหมดเลย
ผมไม่ได้เจตนาแบบนั้น
ผิวผิวผิว
แค่อยากให้แม่คุณหายป่วย
โอ้ยเนี่ยผิวๆ เดี๋ยวพลาสติกมันออกมานะครับ จะได้เห็นความเหนียว เอาพลาสติกมันออก โอ้
อ่ะผมช่วยมา
เหนียวแบบติดลูกเลยอย่างเงี้ย
แย่ไข่มดแดงกับมันบ่
ติดลูกขึ้นมาเนี่ย
คุณก็สอนผมสิ
เดี๋ยวลองดูการดอกลูกก่อนนะครับ เดี๋ยวแปลลูกมาลูกนึง
เฮ้ยมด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  มดมดมด
ยังไม่ขาดยังไม่ขาด
ไอ้เคนแม่นหยังกันนี่
นั่นเหลือ 1% ที่ยังไม่ขาดเราดึงออกเลย
อย่ามายุ่งกับบัวผัน เอาไว้นี่เลย
แล้ว ตรงน้ำมันหมดแล้ว
ไอ้เคนปล่อย
แล้วจะมาเก็บขอบนะ เก็บขอบนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก ขอบที่ยังไม่ขาดก็ เศษ
ไอ้เคน
ปึ๊บ
ปล่อย ปล่อย ปล่อยบอกไอ้ปล่อย
ไม่มีอะไรมากยังไม่ขาด
เป็นหยัง
ขอบ
มักมาอยู่กับหมอเมืองกรุงแท้ๆ
แป๊บยางใส
เพิ่นแค่บังเอิญผ่านมาข่อยบ่ได้อยากสิยุ่งนำ
มันหลอกยับมือโต ลวนลามโต ผู้โตอยู่บ่
เรียกว่า
ตู
ถ้ายังหึงอยู่ก็อย่าฟ้าวเว้ากันเลยดีกว่า
ทำสีให้สวย
บัวผัน บัวผัน
ขาดแล้ว 100%
โตก็ฮู้ ว่าอาย
ดูความเหนียวเมื่ออยู่บนยาง
ฮักโตคนเดียว
ปึ๊บ เมื่ออยู่ใต้ยาง
ไอ้เคน
เฮ้ย เกือบขึ้นมาเลย
ข่อยเคยบอกไอ้เคนไปแล้ว ว่าข่อยคืออยากไอ้เค้นแค่อายข่อยผู้หนึ่ง
โอ
สิต้องให้เว้าอีกจักเทื่อ